สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ก็คลิปนี้พาทุกคนมาดู การปลูกผักขะแยงนะคะ แล้วก็เลี้ยงแหนแดงไปในตัวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะก็เป็นแหนแดงที่ปุ้ยไปขอเพื่อนบ้านมานะคะ ทุกคน เพื่อนบ้านเขามีแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าประโยชน์แหนแดงเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะคะ ทีนี้ก็เขาก็ไม่ได้ขยายแล้วก็เลี้ยงไว้ปุ้ยเลยขอมาแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคน แล้วก็ เอามา ขยายได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้เลี้ยงในกระติกนะคะ แล้วก็มีปลูกผักขะแยงไว้ในกระติก ด้วยนะคะ ได้สองต่อนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆดูแหนแดงก่อน อันนี้คือ ในกะละมังที่เอ่อเล็กๆเนาะ ใส่น้ำไว้หน่อยเดียวพอ แล้วก็ถ้าในกระติกเต็มก็เราก็เอามาไว้ในนี้บ้างนะคะ เพราะว่าปุ้ยเลี้ยงหอยด้วย แล้วก็ เลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยเนาะ เวลาแบบแหนแดงเราเยอะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่มีที่จะเลี้ยงต่อ เราก็จะเอาไปให้หอยแล้วก็ปลาได้กินนะคะ ไม่เคยเหลือนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้บ่อยเนาะ อาทิตย์อาจจะให้ละสองครั้งนะคะ ในนี้ก็ จะมีลูกหอยนานะคะ เพื่อนๆ ลูกหอยโข่งนาเนาะ ที่ปุ้ยได้เพาะไว้นะคะ เขาก็ยังเล็กอยู่เนาะ เลี้ยงสาหร่ายไปในตัว นี่นะคะ นั่นนะคะ ที่ปุ้ยขยายไว้เนาะ อันนี้ก็เพิ่งขยายไว้เช่นกันนะคะ นี่คือ เพื่อนๆนะคะ นี่กำลังงามเลยค่ะ ถ้ามันไม่งามเนี่ย มันจะมีแบบอีกอย่างก็คือแบบจะออกดำๆเนาะ เนี่ยช่วงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือเล็กไม่ดำ เออเล็กนะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่นะคะ บ่อนี้คือไม่ค่อยงาม เพราะว่าปุ้ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ ส่วน ส่วนแถบนี้คือใส่ปุ๋ยน้ำแล้วนะคะ ทุกคนดู ขยายง่ายค่ะ เป็ดไก่อะไรก็กินได้นะคะ ทุกคน มีประโยชน์เยอะมากนะคะ แหนแดง ปุ้ยใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยที่ ไว้ปลูกพวกผักไฮโดรลิกอะค่ะ ผักปลอดอะไรนะ เขาเรียกว่าผักน้ำ ผักไร้ดินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้ปลูกแล้วเนาะ ปุ้ยก็เลยจะเอามาใส่ไว้ในน้ำแบบนี้ แบบนี้นะคะ ใส่ไว้เลย แล้วก็แหนนี่จะงามมากๆ ผักขะแยงก็จะงามเช่นกันค่ะ ตอนแรกคือต้นเหลืองใบเหลืองแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใส่แค่วันเดียวเองนะคะ ผักขะแยงปุ้ยก็งามเขียวอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่ นี่ งามเขียวเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยหอมมาก โดนแค่นิดเดียวเองหืมหอม ใส่ต้มปลานิลแกงลาวอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห อร่อยมากๆ นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าก็พา มาดูอะไรรอบๆบ้านนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สงสัยอะไรหรือว่าปุ้ยพูดไม่หมดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ